ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมันจะมี anime อยู่หลายเรื่องมากๆที่มีตัวละครเอกที่มันเก่งเทพเกินบรรยายอยู่แบบเต็มไปหมดเลยทุกคนถูกไหมเป็นตัวละครที่แบบสามารถทำลายทั้งกองทัพได้ด้วยตัวคนเดียวหรืออะไรแบบนั้นโดยที่ไปที่มาของพลังอันมหาศาลของไอ้พระเอกพวกเนี้ย <laughs> มันก็แค่เกิดมาจากการที่พระเอกแม่งจู่ๆก็ได้รับพลังอะไรบางอย่างมาจากเทพธิดาผีบ้าสักอย่างหนึ่ง <laughs> ทำให้พระเอกมันกลายเป็นตัวบั๊กของเรื่องไปโดยที่แม่งแบบกระทันหันอยู่ๆก็เกิดขึ้นโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบตัวละครอะไรแบบนั้นมากๆเลยเว้ยอาจจะเพราะว่าพอเราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อะเราจะเข้าใจดีว่าทุกความสามารถทุกทักษะทุก skill หรือว่า ability ที่แม่งใช้ในการเปลี่ยนชีวิตเราอะมันต้องใช้ความสามารถมันต้องใช้ความตั้งใจและเวลามาเป็นตัวแปรสำคัญด้วยกันทั้งสิ้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงชอบที่จะเห็นตัวละครที่เวลามันจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ามันจะกลายเป็นคนที่แบบคนที่เก่งอ่ะมันจะต้องทุลักทุเลล้มลุกคลุกคลานก่อนแล้วมันจึงค่อยเก่งนึกออกปะผมจะชอบตัวละครแบบนี้มากพูดง่ายๆคือเป็นตัวละครที่เด่นด้านพรแสวงเว้ยเพราะตัวละครอะไรแบบนี้มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนตัวผมว่าแบบไอ้เหี้ยถ้าเราอยากที่จะเก่งเทพมีชีวิตที่ดีหรืออะไรแบบนี้ความยากลำบาก การฝึกฝนการล้มเหลวแล้วก็การพ่ายแพ้มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ สำหรับผมเนี่ยหนึ่งในตัวละครในโลก anime ที่แม่ง represent ความเป็นเจ้าพ่อแห่งพรแสวงได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยเนี่ยนั่นก็คือตัว Roronoa Zoro นะครับผมพ่อหนุ่มหัวเขียวผู้ชอบคาบดาบเป็นผีบ้าอยู่คนเดียวของโลก anime วันนี้ผมจึงอยากที่จะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครโซโลกันว่าพวกเรานั้นสามารถเรียนรู้อะไรจากตัวแกได้บ้างถ้าพร้อมแล้วใครที่ซื้อปลาดุกผัดเผ็ดกับข้าวมาผมให้เวลา30วินาทีในการเดินไปหยิบจานนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ตั้งแต่ซีนแรกๆอะครับผมที่พี่หัวเขียวแกถูกมัดเอาไว้กับไม้รูปทรงกางเขนตากแดดตากลมตากฝนจนพี่แกมาเจอกับตัวลูฟี่อะเราก็ได้รู้คร่าวๆว่าทำไมแกถึงได้ถูกมัดอยู่ตรงนั้นโดยนัยยะของซีน introduction ตรงเนี้ยของตัวโซโลอะมันเล่าว่าตัวละครโซโลอะเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรี เชื่อมั่นในตัวเอง มีความอดทนอดกลั้นและเป็นคนหัวดื้อ ยอมหักไม่ยอมงออะไรแบบนั้นโดยที่ในโลกความจริงแล้วอ่ะคนที่แม่งมีนิสัยแบบนี้มันจะเป็นคนที่ เรียกง่ายๆคือเป็นพวกบ้าฝันเว้ย คือถ้าคนแบบนี้แม่งตั้งเป้าหมายความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งไว้แล้วนะไอ้เหี้ยคนพวกนี้คือแบบจะไม่มีวันหยุดทำเลยเว้ยถึงแม้ว่าเส้นทางของฝันนั้นมันจะเต็มไปด้วยขวากหนามความยากลำบากหรืออะไรก็ตามแต่ คนแบบโซโลคือคนที่พร้อมจะท้าทาย ความยากลำบากต่างๆในชีวิตซีนที่ทำให้เราเห็นนิสัยตรงนี้ของโซโลได้ชัดมากๆเนี่ยนั่นก็คือซีนตอนที่ โซโลมันท้ามีฮอกสู้ครับทุกคนทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่มาจากความหยิ่งทะนงอะไรแบบนั้นแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าโซโลมันรู้เว้ยเหี้ยว่าไอ้ห่าตาสีเหลืองคนเนี้ย <laughs> ที่แม่งแบกดาบใหญ่ๆเนี่ยแม่งคือจุดสุดยอด และโซโลมันรู้ว่าไอ้เหี้ยกูไม่น่าจะสามารถเอาชนะมันได้ง่ายๆแน่นอน กูอาจจะแพ้ แต่โซโลมันแบบมันอยากรู้อะว่าแม่งตรงตอนเนี้ยตัวโซโลตัวมันอะอยู่ตรงไหนแล้ววะของความฝันมัน แล้วมันก็ได้รับรู้เลยว่าไอ้เหี้ยแม่งอีกไกลเลยว่ะกว่ากูจะไปถึงความฝันของกูได้ แล้วพอหลังจากที่โซโลมันขึ้นเรือมาแล้วอะตัวละครมันยิ่งแสดงออกชัดเจนและก็น่าสนใจมากๆว่าตัวโซโลมันไม่ใช่แค่มุ่งมั่นแต่มันอยู่ในขั้นของความแบบหมกมุ่นเลยเว้ยทุกคนมันหมกมุ่นกับความฝัน ของมันมากๆกับการแบบมันหมกมุ่นกับการเป็นคนที่แบบอยากที่จะเก่งขึ้นเร็วขึ้นโหดขึ้นมีฝีมือดาบที่ยอดเยี่ยมขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยคนแบบโซโลนะถ้ามาอยู่ในชีวิตจริงนะแม่งคือคนที่มีเพื่อนน้อยเหี้ยๆนึกออกปะเพราะแม่งคือแบบมันเป็นคนที่พร้อมจะตัดทุกอย่างที่รั้งตัวมันไว้อะนึกออกปะสังเกตตอนที่โซโลมันบอกกับตัวลูฟี่ใน Water 7 ว่าช่วงที่เหมือนกับจัดการกับรุจิได้แล้วอะแล้วเหมือนกับมีการที่จะแบบรับตัวอูซบกลับเข้ามาง่ายๆโดยที่อูซบไม่ได้ขอโทษอะไรนะมันก็แบบ บอกเลยว่าไอ้เหี้ยถ้าอูซบไม่ขอโทษมันก็พร้อมที่จะออกจากกลุ่มเช่นกัน คือถ้าเปลี่ยนเป็นในโลกความจริงอ่ะคนแบบโซโลแม่งคือคนที่แบบจะเป็นพี่ในที่ทำงานในมหาลัยหรืออะไรพวกนี้ที่แม่งเก่งเหี้ยๆเลยในสายตาของคนทั่วไปนึกออกปะ แกจะเป็นคนที่เหมือนกับแบบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และแต่ว่าจะไม่มีมนุษยสัมพันธ์เลยเพื่อนน้อยเลิกงานไม่ก็กลับห้องไปเรียนนู่นนี่นั่นบลาบลาวันเสาร์อาทิตย์ก็ เอาเวลาไปเรียนไปศึกษาอะไรต่างๆเพิ่มเติมสังเกตดูดิทุกคน ตลอดเวลาที่ตัวโซโลมันอยู่บนเรือเราจะเห็นแม่งทำอยู่สองสิ่งหลักๆนั่นคือฝึกดาบแล้วก็นอนไอ้เหี้ยแค่นั้นเลยไม่ค่อยคุยกับคนอื่นเป็น introvert นี่คือเรื่องจริงนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโซโลมันถึงรู้สึกหงุดหงิด ตีกับตัวซันจิบ่อยเพราะซันจิแม่งคือ extrovert มึงนึกออกไหม โดยพื้นฐานนิสัยของทั้งสองตัวละครอ่ะแม่งแตกต่างกันโคตรๆเลยเว้ยมันก็เลยมีความแบบหงุดหงิดในกันและกันนิดๆหน่อยๆข้อเสียของคนแบบโซโรคือในบางครั้งอ่ะมันชอบกดดันตัวเองมากเกินไปเว้ยมีความต้องการที่จะแบบพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าจนในบางครั้งอ่ะแรงขับเคลื่อนเหล่านั้นอ่ะมันทำให้คนแบบโซโลอ่ะแม่งหยิกตีตัวเองด่าทอตัวเองโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวหรือภาษาอังกฤษมันจะเป็นคำว่า self blame เราจะเห็นได้อยู่หลายต่อหลายครั้งมากๆช่วงก่อนทำสคริปต์ที่ตัวโซโรมันชอบกดดันตัวเองชอบกล่าวโทษตัวเองว่าเขานั้นมันแบบอ่อนแอเกินไปเพื่อนๆของเขาจึงต้องบาดเจ็บหรืออะไรพวกเนี้ยผมก็เชื่อว่าในยุคปัจจุบันอ่ะ แม่งก็มีคนแบบนี้เยอะนะ คนที่ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็ เอาก้าวใหญ่ๆของคนมากมายอ่ะ มาเทียบกับก้าวเล็กๆของตัวเองนึกออกปะ จนบางครั้งคุณก็ลืมไปว่า ไอ้เหี้ยมนุษย์ทุกคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยิ่งใหญ่อ่ะเขาก็เริ่มจากการ ก้าวเล็กๆในแต่ละวันทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย โดยปกติแล้วอ่ะ self-blame อ่ะมันเกิดมาจากมุมมองที่ว่าปัญหาหรือสถานการณ์ตึงเครียดที่พวกเขาเจออ่ะ มันมีที่มาจากตัวพวกเขาเอง พูดง่ายๆคือโทษตัวเองนึกออกปะไม่มองภาพรวมให้มันแบบถึงแก่นแท้ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้มีพฤติกรรมแบบนี้มันก็ มีอยู่หลากหลายสาเหตุ มีอยู่หลากหลายเหตุผลตั้งแต่ความเชื่อที่ว่าแบบต้องทำให้ทุกอย่างแม่งสมบูรณ์แบบอยู่เสมอหรือการที่เราคาดหวังสูง เกินไปในทุกๆเรื่อง นอกจากนี้ self-blame มันยังเกี่ยวข้องกับอาการซึมเศร้า เพราะคนที่มีอาการเนี้ยมักจะรู้สึกว่าตัวเองบกพร่องหรือรู้สึกผิดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ หลายคนที่เป็นซึมเศร้าอ่ะจึงจะชอบโทษตัวเองเมื่อความล้มเหลว ทำอะไรพลาดสักอย่างหนึ่งมันเกิดขึ้นนึกออกไหมจนรู้สึกว่าตัวเองสิ้นหวังแล้วก็ ไร้ทางเยียวยาแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากความซึมเศร้าได้คือถ้าใครมีอาการตั้งแต่การที่แบบวิจารณ์การตัดสินใจอันผิดพลาดของตัวเองในอดีตหรือว่าแค่แบบคิดไปเองว่าเหี้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าวะเวลาที่เพื่อนแบบไม่ตอบไลน์หรืออะไรแบบเนี้ย นี่คืออาการของคนที่มี self-blame นะทุกคนก็โดยวิธีการรับมือกับไออาการอะไรแบบนี้มันก็ ง่ายๆเลยนั่นก็คือ ต้องเข้าใจแหละว่าทุกการกระทำทุกการตัดสินใจของมนุษย์อ่ะมันมีทั้งผิดและถูกเสมอเว้ย และในชีวิตของเราอ่ะมันก็มีทั้งคนที่ชอบเราและคนที่ไม่ชอบเรา บางครั้งความผิดมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราด้วยซ้ำอ่ะ มันอยู่ที่พวกเขาไอ้เหี้ยไอ้เวรไอ้พวกนั้นอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดกับความผิดพลาดหรือว่าข้อเสียของเราให้มากเกินไป หัดใจดีกับตัวเองบ้างก่อนนอนก็ควรขอบคุณตัวเองตื่นมาก็ขอบคุณตัวเองแปรงฟันอยู่ก็ขอบคุณตัวเองฉี่อยู่ก็หัดขอบคุณตัวเอง หยุดวิจารณ์ตัวเองเป็นคนแก่หัวโบราณวิจารณ์การแต่งกายของเด็กวัยรุ่นซะนะไอ้สัสถ้ามานั่งคิดดูดีๆอ่ะนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ตัวอาจารย์โอดะแกให้ตัวโซโลเป็น สมาชิกกลุ่มคนแรกของลูฟี่ก็ได้นะเพราะในขณะที่โซโลมันเป็นคนคิดเยอะเกินไป โทษตัวเองเลยเนี่ยไอ้ลูฟี่แม่งคือคนที่ไม่คิดส้นตีนอะไรเลย <laughs> ทำตามสัญชาตญาณล้วนๆสองคนนี้มันเลยเหมือนมาแบบเติมเต็มกันและกันได้เพราะฉะนั้นทุกคนครับลองหาเพื่อนแท้เข้ามาในชีวิตสักคนนะไม่ต้องไประบายอะไรให้แม่งฟังก็ได้แค่ไปแบบใช้ชีวิตอยู่กับมันบ่อยๆอ่ะผมเชื่อว่าเดี๋ยวพลังงานด้านบวกของมันจะค่อยๆซึมเข้ามาในตัวคุณแน่นอน อย่าลืมนะทุกคนชีวิตมันไม่ได้ perfect เว้ยคุณก็มีตำหนิได้เช่นกันการมีตำหนิหรือรอยด่างมันไม่ได้หมายความว่าคุณนั้นไร้ค่านะเว้ย อย่างที่พวกเราทุกคนได้เห็นกันตลอดทั้งเรื่องครับโซโลมันคือคนเดียวในกลุ่มเลยที่มักจะใช้เวลาว่างในการฝึกดาบซ้อมวิชานู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาในช่วงก่อนที่โซโลมันจะโดนมีฮอกฟันไหลหลุดมา ตัวโซโลมันเป็นเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเปลวไฟของแรงฝันหรืออะไรพวกนั้นโซโลมีความอวดดีเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจนกระทั่งตัวโซโลก็โดนความเป็นจริงอ่ะวิ่งใส่หน้าว่าแบบไอ้เหี้ยการที่จะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้เวลาแม่งคือรากฐานสำคัญนะเว้ย ซีนที่โซโลแพ้มีฮอกอ่ะ ความจริงแล้วมันเป็นซีนที่สำคัญมากนะเว้ยไม่ใช่แค่สำหรับ การพัฒนาตัวละครของโซโลแต่มันสำคัญสำหรับตัวคนดูด้วย สำคัญยังไงคืองี้ครับ ไอการเป็นวัยรุ่นหลงตัวเองมั่นใจในตัวเองมีไฟที่แบบโหมกระหน่ำหรือเหี้ยอะไรแบบเนี้ยอยากที่จะทำตามความฝันให้แม่งสำเร็จเร็วๆอะไรแบบเนี้ยผมเชื่อว่าไอสภาวะแบบเนี้ยแม่งเป็นสภาวะที่มนุษย์วัยรุ่นทุกคนวัยเริ่มทำงานทุกคนต้องเจอ ถูกไหม พวกเราจะมีความรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเราไม่อยากที่จะแบบเสียเวลาอยากที่จะแบบทำความฝันให้สำเร็จเร็วๆจนบางครั้งทะนงตนเกินไป แต่ในท้ายที่สุดแล้วอะไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ พวกเราก็จะได้เรียนรู้กันอยู่ดีว่าไอ้เหี้ยเวลาแม่งคือตัวแปรสำคัญในสมการการประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไอ้ซีนพี่หัวเขียวซีนนั้นอะแม่งคือซีนที่เป็นเหมือนกับกระจกสะท้อนชีวิตของวัยรุ่นทุกคนที่ตัวอาจารย์โอดะแกอยากที่จะสื่อออกมาอันนี้ผมคิดไว้นะ เพราะผมเชื่อว่าตัวอาจารย์โอดะแกก็น่าจะเคยเป็นมนุษย์แบบโซโลเนี่ยแหละทุกตัวละคร ทุก ตัวร้ายตัวดีตัวเอกที่ตัวนักเขียนเขียนขึ้นมามันมี ส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเชื่อมโยงกับตัวนักเขียนเสมอเว้ยอันนี้คือยืนยันได้ในฐานะที่เป็นนักเขียนเหมือนกัน สิ่งที่เราเรียนรู้อีกอย่างจากเส้นทางของชีวิตของโซโลเลยก็คือต่อให้แพ้ต่อให้ผิดหวังโกรธแค้นตัวเองมากขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้ว ตัวโซโลแม่งก็ยังก้าวเดินต่อไปความบ้าคลั่งของตัวโซโลอ่ะมันคือการที่ตัวมันอ่ะเป็นคนที่ยึดมั่นในเส้นทางของตัวมันเองมากๆมากแบบคนบ้าเลยเหี้ยซึ่งนี่ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวละครโซโลถูกไหม อยากที่จะชี้ให้ทุกคนเห็นนะคือมนุษย์ทุกคนที่หมกมุ่นในความฝันของตัวเองอะมนุษย์คนนั้นคือมนุษย์ที่เห็นแก่ตัวนะเว้ยทุกคนถูกไหมเพราะการหมกมุ่นในความฝัน มันจะเรียกว่า เป็นการเห็นแก่ตัวแบบสุดโต่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แล้วตัวโซโลอ่ะมันก็ได้เติบโตขึ้นแล้วก็ ยอมที่จะทิ้งความฝันตัวเองเพื่อคนที่มันเรียกว่าเพื่อนหรือคนสำคัญของมัน ซึ่งไอเหตุการณ์นั้นที่ผมพูดถึงอยู่ก็คือซีน Nothing Happen นั่นแหละครับผม ก่อนที่ตัวโซโลมันจะเจอลูฟี่อ่ะมันจะมีชีวิตอยู่เพียงเพื่อความฝันของตัวมันเท่านั้น ไม่สนใจคนอื่นจนกระทั่งได้เจอกับลูฟี่ได้เห็นถึงความน่านับถือความยิ่งใหญ่ของตัวลูฟี่มันเลยมีความรู้สึกภักดีต่อตัวลูฟี่มากๆถึงขั้นที่สามารถทิ้งความฝันทิ้งชีวิตตัวเองได้เพื่อช่วยชีวิตลูฟี่ซึ่งเหตุการณ์อะไรแบบนี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะสามารถเกิดกับใครก็ได้นะเว้ยทุกคนบนโลกใบนี้คือมึงอาจจะไม่ได้เจอไซบอร์กมีหูหมีหรอกไอ้เหี้ยแต่ในชีวิตมึงอ่ะจะมีแน่นอนนะเว้ยช่วงเวลาที่มึงต้องเลือกระหว่างความฝันและคนที่มึงรักผมไม่ได้บอกนะว่าไหนมันคือทางที่ถูกหรือว่าทางที่ควรเพราะว่าผมก็ยังไม่เจอส้นตีนอะไรแบบนั้นเหมือนกันในชีวิตแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ทุกทางที่เราเลือกมันมีผลที่ตามมาหมดมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นคิดให้ดีนะทุกคนเวลาตัดสินใจเลือกอะไรเอาที่มึงแบบไม่เสียใจทีหลังแค่นั้นพอละสุดท้ายนี้สำหรับผมโซโลมันคือหนึ่งในตัวละครในโลก onepiece ที่เขียนได้ดีมากๆตัวหนึ่งตัวละครมันอาจจะดูมีมิติเดียวนะแต่ในภาพที่เป็นมิติเดียวอ่ะมันมี layer อะไรหลายๆอย่างที่มันน่าสนใจซ่อนอยู่และ layer เหล่านั้นอ่ะแม่งก็สอนพวกเราได้ดีมากๆเว้ยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถือซะว่าเป็นคลิปทดลองและการที่ผมทำการผสมผสานเรื่องของการวิเคราะห์ตัวละครกับคลิปสร้างแรงบันดาลใจถ้าทุกคนรู้สึกอย่างไรก็ถ้าชอบไหมถ้าชอบก็พิมพ์คอมเมนต์บอกมานะครับผมหรือว่าอาจจะชอบแบบเดิมที่เป็นแบบวิเคราะห์ตัวละครเพียวๆไปเลยก็คอมเมนต์มาได้ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ